ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิ้งจุลมณี นามเดิมคือคำคะนิ้งจุลมณี สถานที่เกิดเกิดที่บ้านหนองบัว แขวงคำม่วน ประเทศลาว เมื่อวันพุธเดือน 4 ปีกุล พ.ศ. 2437 โยมบิดาท่านชื่อ นายคินทโนราช โยมมารดาชื่อนางนุ่น การบรรพชาของหลวงปู่คำคะนิ้งก่อนที่จะบวชเป็นพระภิกษุ ท่านเคยบวชเป็นฤาษีชีไพรมาก่อนถึง 15 ปี ท่านบรรพชาเมื่ออายุได้ 18 ปี บวชได้ 9 วันก็เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาที่ตายไป หลังจากนั้นก็ได้ครบก็ลาสิกขามาถึงแม้ว่าอยากจะบวชต่อเพียงไร แต่เพราะมีหน้าที่ความจำเป็นต้องออกมาเลี้ยงดูครอบครัว ท่านแต่งงานเมื่ออายุ 18 ปี มีบุตร 2 คน แต่ท่านก็ยังคงยึดมั่นในการปฏิบัติธรรม โดยการทำมาหาเงินให้เมียกับลูกในเวลากลางวัน พอกลางคืนท่านก็ไปนอนที่วัด ถือศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนา ไม่กลับไปอยู่บ้าน เพียงแค่ดูแลลูกและเมียไม่ให้อดอยากเท่านั้น ทำเช่นนี้จนภรรยาทนไม่ได้ เมื่อเห็นสามีปฏิบัติตัวเช่นนี้จึงอนุญาตให้ท่านไปบวชได้ตามใจปรารถนา เมื่อเป็นดังนั้นท่านจึงกลับมาที่วัดที่ตนเคยบวชเป็นสามเณรอีกครั้งหนึ่งเพื่อพักอาศัยและปฏิบัติธรรม อยู่ต่อมาไม่นานท่านก็ได้เพื่อนสหธรรมิกอีก2 คน จึงมีดำริที่จะออกแสวงหาครูบาอาจารย์ ก่อนจะบวชก็เคยออกสืบเสาะหาแสวงหาพระอาจารย์ทางด้านกรรมฐานเก่งๆ ได้มีสายธรรม2 คน ร่วมเดินทางไปหาพระอาจารย์ศรีทัตญาณสัมปันโน หรือสุวรรณมาโจ วัดพระธาตุท่าอุเทน เมืองท่าอุเทน แต่ก็ผิดหวังเมื่อพระอาจารย์ศรีทัตกล่าวปฏิเสธ แต่แนะนำให้มาหาอาจารย์เหมย ทั้งหมดก็รีบมุ่งไปหาอาจารย์เหมย โดยมอบตัวเป็นศิษย์ อาจารย์เหมยนั่งฟังนิ่งแล้วก็กล่าวด้วยเสียงห้วนๆ ถ้าจะมาเป็นศิษย์เราทั้ง3คนนี้ จะมีคนตาย1คน มีใครกลัวตายบ้าง อาจารย์เหมยชี้ถามรายตัว เพื่อนอีก2คนยอมรับว่ากลัวตาย ครั้นมาถึงของหลวงปู่คำคะนิ้งท่านได้ตอบอาจารย์ไปว่าไม่กลัวตาย อาจารย์เหมยเล่าให้เพื่อนอีก2คนที่กลัวตายกลับไป และหันมาทางหลวงปู่แล้วบอกว่าการเรียนวิชากับอาจารย์นั้น มีทางตายจริงๆ เพราะมันทุกข์ทรมานอย่างที่สุด ให้นำเสื้อผ้าที่มีสีสันทิ้งไปให้ใส่ชุดขาวแทนเป็นปะขาวในฐานะศิษย์ ในสำนักมีแต่ข้าวตากแห้งกับน้ำเพียงประทังชีวิต พออยู่รอดไปวันๆหนึ่ง เวลานอนก็เอามะพร้าวต่างหมอน หลวงปู่คำคะนิ้งอยู่ได้ไม่นานก็เกิดเรื่องการตายขึ้น น้องชายของผู้หนึ่งที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ผู้นั้นมีการนั่งสมาธิจนตาย อาจารย์สั่งหลวงปู่คะนิ้งให้แบกศพที่ตายเข้าป่าโดยมีอาจารย์นำหน้า ข้ามเขาหนึ่งลูกไป10กว่ากิโลไปถึงต้นไม้ใหญ่2คนโอบแล้วสั่งให้มัดศพกับต้นไม้นั้น แล้วสั่งกำชับว่าเจ้าจงเดินเพ่งศพนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งวันทั้งคืนอย่าได้หยุดให้พิจารณาอสุภกรรมฐานอย่างถ่องแท้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเจอกัน หลวงปู่คำคะนิ้งจึงได้เริ่มพิจารณาศพตามที่อาจารย์เหมยสั่งไว้ ถึงรุ่งเช้า หลวงปู่กลับไปที่สำนักตามที่อาจารย์กำหนด อาจารย์เหมยถามขึ้นเป็นประโยคแรกเมื่อเจอหน้าว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ก็ตอบว่าศพนั้นก็เหมือนตัวศิษย์กับอาจารย์ไม่มีอะไรแตกต่างตรงไหนเลย กลัวไหมอาจารย์ถาม ไม่กลัวครับ เพราะเขาก็เหมือนเรา เราก็เหมือนเขา อาจารย์เหมยไม่ถามอะไรอีก สั่งให้ไปเอามีดเล่มหนึ่ง ทั้งที่ศิษย์แล้วก็อาจารย์ต่างเดินทางกลับมาหาศพณที่เดิม พอไปถึงก็สั่งให้แก้มัดศพและเอานอนราบกับพื้น แล้วสั่งให้หลวงปู่ผ่าท้องของศพออก จากนั้นก็กล่าวว่าให้หยิบอะไรออกมา แต่ต้องอธิบายอวัยวะนั้นได้ และต้องบอกดังๆ เมื่อหลวงปู่ชำแหละศพ ตัดหัวใจ ตับ ปอด ไต กระเพาะและสิ่งต่างๆ ก็จะตะโกนบอกอาจารย์ด้วยเสียงอันดังจนครบหมดถูกต้อง อาจารย์เหมยบอกว่า อ้าว คราวนี้ชำละเนื้อลอกออกให้เหลือแต่กระดูก สั่งให้หลวงปู่ทำต่อ แล้วก็นั่งดูจนทำเสร็จเรียบร้อย จึงสั่งให้เอากองเนื้อกองเครื่องในไปเผาให้หมด เอากระดูกรวมไว้ต่างหาก แล้วเอาไปต้มให้สะอาด เหลือแต่กระดูกล้วนๆ อย่าให้มีอะไรติดอยู่ หลวงปู่ปฏิบัติตามที่อาจารย์เหมยสั่งทุกประการ เนื้อตัวของหลวงปู่เต็มไปด้วยรอยเปื้อนเลือด น้ำเหลืองและกลิ่นศพติดเหม็นคละคลุ้ง อาจารย์เหมยยังไม่เลิกลา สั่งต่อไปให้นับกระดูกและเรียงให้ถูก หลวงปู่ลงมือปฏิบัติตามทันที กระดูกมี280ท่อนครับอาจารย์ อาจารย์เหมยได้กล่าวอธิบายอีกว่าคนที่จะบรรลุธรรมด้วยความเพียรบำเพ็ญต้องมีกระดูกครบ300ท่อน กระดูกคือพระวินัย เนื้อหนังมังสาเป็นพระวินอก ส่วนระเบียบคือหูตาจมูกปากมือเท้า หลังจากได้เรียนรู้วิชาจากอาจารย์เหมยหลายสิ่งหลายอย่าง อาจารย์ก็ได้ขับไล่ให้ไปสืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติมเอาเอง หลวงปู่ต้องยึดเอาโยคีเป็นรูปแบบภายนอกและถือศีลภาวนาอย่างพระภิกษุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้งหนึ่งหลวงปู่ปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นำศิษย์เอกทั้ง4รูปซึ่งมีหลวงพ่อฤาษีพระชมพยานวัดท่าซุง หลวงพ่อฤาษีลิงขาว หลวงพ่อฤาษีลิงเล็ก และพระเขียน หลวงพ่อปานพาลูกศิษย์ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำนำไพเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม มุ่งหน้าเข้าไปทางตอนเหนือข้ามเขตชายแดนลึกเข้าไปจนกระทั่งเข้าเขตเชียงตุง วันหนึ่งคณะของหลวงปู่ปานได้ผ่านไปถึงวัดถ้ำแห่งหนึ่ง ได้พบกับปลาขาวคำคะนิ้ง ขณะนั้นท่านปล่อยผมยาวลุงลังมาถึงเอว หนวดเครางอกยาวลุ่ยล่าย นุ่งห่มด้วยผ้าซึ่งดูไม่ออกว่าเป็นสีผ้าอะไร และปุปะแล้วก็กระดำกระด่าง หลวงพ่อปานถึงกับอึ้ง แล้วเปรยขึ้นลอยๆว่า เออ นี่พระหรือคนนี่ ไอ้พระมันอยู่ที่ไหน เอ้ย พระมันอยู่ที่ไหนวะ หลวงปู่สวนด้วยคำเสียงขุ่นเหมือนไม่พอใจ หลวงปู่ปานจึงตอบว่า อ้าว ก็เห็นผมยาว ผ้าก็อิลุอิปะ สีเหลืองไม่มีแล้ว ใครจะไปรู้ว่าเป็นคนหรือพระล่ะ หลวงปู่คำคะนิ้งตอบว่าพระมันอยู่ที่ผมหรอวะ หลวงปู่ปานตอบยิ้มยิ้มว่าไม่ใช่ แล้วพระมันอยู่ที่ไหนเล่า หลวงปู่ปานตอบว่าพระก็อยู่ที่ใจใสสะอาดหลวงปู่คำคะนิ้งบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เสือกมาถามทำไมว่าเป็นพระหรือเป็นคนหลวงปู่ปานตอบว่าเห็นผมเผ้ารุงรังอย่างนั้นใครจะไปรู้เล่า หลวงปู่คำคะนิ้งก็โต้ว่า ในเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่ผ้าแล้วเสือกมาถามทำไมทำไมไม่ดูที่ใจคนไอ้พระบ้านพระเมืองกินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดีก็ต้องเห็นดีกันละพูดจบ ปะขาวคำคะนิ้งก็หยิบเอาหวายยาวประมาณ1 วาโยนผลุงไปตรงหน้าหวายเส้นนั้นกลายเป็นสภาพเป็นงูใหญ่ยาวหลายวาน่ากลัวชูคอหลาก่อนจะเลื้อยปราดปราดเข้ามาหาหลวงปู่ปานและลูกศิษย์เห็นได้ก็ถอยลงไปอยู่เบื้องหลังหลวงปู่ปานหลวงปู่ปานไม่ได้แสดงอาการตกใจหรือกลัวแต่อย่างใดท่านก้มลงหยิบใบไม้แห้งขึ้นมาใบหนึ่งแล้วก็โยนไปข้างหน้าใบไม้ก็กลายเป็นนกขนาดใหญ่คล้ายเหยี่ยวหรือนกอินทรีนกซึ่งเกิดชนิดนั้นโผล่เข้าไปขยุ่มกรงเล็บจับเอาตัวงูใหญ่ไว้แล้วก็พือปีกลิ้วขึ้นไปเหนือทิวยอดไม้ต่อสู้กันอย่างเป็นสามารถงูฉกกัดและพยายามม้วนตัวขดลัดลำตัวนกขณะที่นกใหญ่ก็จิกตีและจิกขยุ่มกรงเล็บไม่ยอมปล่อยและมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ชนะตราบจนกระทั่งร่วงหล่นลงมาทั้งคู่พอกระทบดินงูใหญ่ก็กลายเป็นช้างป่าตัวมหึมา งายาวง้อนส่วนนกใหญ่ก็แปรพาดเป็นเสือรายพาดกรแล้วทั้งสองสัตว์ร้ายก็โผล่เข้าสู้กันใหม่เสียงขู่คำรามของเสือเสียงโกญจนาทของพญาโคชสารก็แผดผสานกึกก้องสถานป่านี่ไม่ใช่ภาพมายาแต่เกิดจากอิทธิฤทธิ์ของอภิญญาครั้นสองตัวประจันบานไม่รู้แพ้รู้ชนะได้ครู่หนึ่งก็หายไป ทั้งปากขาวหนวดยาวเราคุงคังก็ได้บันดาลให้เกิดไฟลุกโชติช่วงมีเจตนาจะให้รามมาเผา แต่หลวงปู่ปานท่านก็บันดาลพายุฝนสาดซัดลงมาดับเกิดฝุ่นตลบคลุ้งไปทั่วป่าลองเล่นฤทธิ์การหลายครั้งหลายคราปรากฏว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแทนที่ทั้งสองฝ่ายจะโกรธเกรี้ยวกลับทรุดลงนั่งหัวเราะด้วยความขบขันชอบใจในอิทธิฤทธิ์อภิญญาของกันและกันต่างฝ่ายต่างชมกันและกันและถ่อมตนใส่กันขณะที่ศิษย์ของหลวงปู่ปานพากันประหลาดใจหลวงปู่ปานจึงอธิบายว่าเขากับฉันเป็นเพื่อนกันพร้อมกันนั้นก็หันไปพูดกับปากขาวผมยาวหนวดเคราลุงลังลูกศิษย์ของท่านว่าเอาจริงหมายถึงปรารถนาบรรลุพระนิพพานกันจริงๆทุกรูป ท่านที่พามาปากขาวผมยาวเล่นฤทธิ์ประลองกันก็เพื่อให้ศิษย์ทุกคนได้เห็นของจริง แล้วหลวงพ่อปานก็ให้ศิษย์ของท่านเดินเข้าไปทำความเคารพซึ่งปากขาวคำคะนิ้งก็ได้อ่อนน้อมถ่อมตนว่าท่านไม่ได้เก่งกาจเกินกว่าหลวงปู่ปานแต่อย่างใดเลยหลวงปู่ปานและศิษย์และของท่านพักอยู่กับปากขาวคำคะนิ้งยาวนานนับครึ่งเดือนเพื่อให้ทุกรูปได้รับคำแนะนำสั่งสอนด้านอภิญญาเพิ่มเติมเมื่อพักอยู่ที่คูหาถ้ำพอสมควรแก่เวลาแล้วหลวงปู่ปานก็พาคณะศิษย์ออกธุดงค์ต่อไปส่วนหลวงปู่คำคะนิ้งหรือเป็นปากขาวคำคะนิ้งในตอนนั้นก็ได้ออกเดินทางต่อไป โดยไปยังภูอีด่าง ซึ่งสมเด็จลุนพระอริยเจ้าแห่งราชอาณาจักรลาวจำพรรษาอยู่ พร้อมแจ้งวัตถุประสงค์ของตนให้ท่านทราบ สมเด็จลุนให้ความปราณี มอบคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ให้ปะขาวคำคะนิ้งไปค้นคว้าศึกษา ครั้นท่านศึกษาธรรมจากพระคัมภีร์เรียบร้อยก็เอามาเก็บไว้ที่เดิม ไม่ได้นำมาเป็นสมบัติส่วนตัว ปะขาวคำคะนิ้งลงจากภูเขาได้พบชาวบ้าน และได้ทำการรักษาคนจนหายป่วยทุเลาแล้วท่านก็เดินทางไปเรื่อย เจอใครก็รักษาโรคภัยให้หมดเรื่องราวของปะขาวผมยาว หรือโยคีคำคะนิ้งนี้ทราบถึงพระกันของพระศรีสว่างวัฒนาเจ้ามหาชีวิตของประเทศลาวถึงกับสนพระทัยจึงได้โปรดให้โยคีคำคะนิ้งเข้าเฝ้าท่ามกลางพระญาติและเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย แล้วพระองค์ทรงตรัสถามว่าท่านเก่งอิทธิฤทธิ์มากหรือไม่ โยคีคำคะนิ้งตอบว่าไม่ ถ้าไม่เก่งแล้วทำไมคนจึงลือทั่วประเทศท่านตรัสถามอีกใครเป็นคนพูดโยคีคำคะนิ้งไม่ตอบแต่กลับถามประชาชนทั้งประเทศพระองค์บอก นั่นคนอื่นพูดอาตมาไม่เคยพูดโยคีคำคะนิ้งตอบออกไปพระศรีสว่างวัฒนาทรงแย้มสรวลในการตอบตรงๆของโยคีคำคะนิ้งจึงตรัสถามว่าขอปลงผมท่านที่ยาวออกถึงเอวได้ไหม หลวงปู่คำคะนิ้งอ้ำอึ้งชั่วครู่จึงได้กราบทูลว่าถ้าปลงผมหนวดเคราก็ต้องอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ท่านก็กล่าวว่ายินดีจะจัดอุปสมบทให้ท่านเป็นพระราชพิธี เจ้ามหาชีวิตยื่นข้อเสนอให้ หลวงปู่คำคะนิ้งจึงได้กล่าวตกลงและได้บวชตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ณ วัดหอเก่าแขวงนครจำปาสัก คือศาสนสถานที่กำหนดให้เป็นวัดอุปสมบทของประคำขาวคะนิ้ง มีประกาศป่าวร้องให้ประชาชนทั่วไปได้รู้ถึงวันอุปสมบทของประขาวคำคะนิ้ง โดยที่พระเจ้าศรีสว่างวัฒนาทรงมีพระบรมราชานุเคราะห์ได้จัดขึ้นพอถึงวันอุปสมบทประชาชนทุกชนชั้นทุกอาชีพตลอดจนข้าราชบริพารทุกหมู่เหล่าต่างเข้ามาร่วมงานในพระราชพิธีอย่างแน่นเป็นประวัติศาสตร์ แต่ละคนก็เตรียมผ้าไหมแพรทองมาด้วยเพื่อจะนำมาปูรองรับเส้นเกศาของปะขาวคำคะนิ้ง ตอนแรกจะมีการแจกเกศาให้แก่ประชาชนโดยทั่วถึงกัน ครั้นถึงเวลาปลงผมจริงๆประชาชนกลัวไม่ได้เส้นเกศาจึงแออัดยัดเยียดเข้ายื้อแย่งกันอลหม่านเกินกำลังเจ้าที่ที่รักษาการได้ห้ามปรามสกัดได้ ในที่สุดเหตุการณ์สงบลงเมื่อเส้นเกศาถูกแย่งเอาไปหมดแล้ว จากนั้นพระราชพิธีอุปสมบทก็ดำเนินต่อไปโดยมีสมเด็จพระสังฆราชองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ เจ้ามหาชีวิตพระเจ้าศรีสว่างวัฒนาทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมพิธี 28 รูป และเมื่อพิธีอุปสมบทเสร็จสิ้น ประคำขาวคะนิ้งซึ่งครองเพศพรหมจรรย์เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาแล้วได้ฉายาว่า สันจิตโตภิกขุหรือพระคำคะนิ้งสันจิตโต หลังจากเป็นพระภิกษุพระคำคะนิ้งก็กลับมาขึ้นพรรษาอยู่ที่ถ้ำบนภูอีด่างเช่นเดิมดำรงวัดปฏิบัติตามแนวทางของพระป่าอย่างเคร่งครัดและนับตั้งแต่นั้นพระภิกษุคำคะนิ้งประชาชนก็ยิ่งหลั่งไหลไต่ขึ้นภูเขาไปกราบนมัสการและขอความช่วยเหลือจากท่านไม่มีเวลาปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญธรรม วันหนึ่งหลวงปู่คำคะนิ้งก็หายไปจากภูอีด่างไม่กลับมาอีกเลยประชาชนลาวรู้ว่าท่านออกธุดงค์สาบสูญไปแล้วต่างก็พากันร่ำไห้เศร้าโศกน่าสงสารหลวงปู่คำคะนิ้งท่านชอบจารึกธุดงค์ฝั่งลาวเพราะหมู่บ้านยังไม่เยอะเท่าฝั่งไทยป่าก็ยังไม่มีความอุดมสมบูรณ์และในช่วงบั้นปลายของท่านก็ตัดสินใจจำพรรษาที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่สุดท้ายของท่านหลวงปู่ป่วยเป็นโรคปอดบวมและได้มรณภาพเมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2528 เวลา 11:13 น.ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ท่านได้อยู่ในเพศฤาษี 15 ปีและอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ 32 ปี ธรรมเทศนาของท่านที่จารึกให้กับลูกหลานได้ฟังก็คือว่าจงพยายามละกิเลสที่อยู่ในตัวตนอดอัดอุดบริสุทธิ์ในธรรมอดคือความอดทนวิริยะในธรรมอันบริสุทธิ์จะหนาวก็ไม่หนาวไม่ให้พูดว่าหนาวร้อนก็ไม่พูดว่าร้อนเจ็บก็ไม่พูดว่าเจ็บเพราะมนุษย์ที่เกิดมาได้ทุกรูปธรรมทุกรูปนามครบอาการ32อย่างบริบูรณ์นั้นด้วยธรรมได้แต่งให้เกิดอันมีศีลห้าเป็นพื้นฐานทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมจะรู้อย่าเห็นทุกวันมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และสัตว์มีขันธ์ห้าก็ต้องย่อมมีดับไป ส่วนอัด คือทุกคนเกิดมาในโลกนี้ย่อมเห็นว่าอะไรเป็นเรื่องของทางโลกเช่นคนพูดกันเรื่องทะเลาะกันคนฆ่ากันรถชนกันเราไม่ต้องไปสนใจปิดหูปิดปากปิดตาไม่ให้เห็นสิ่งหรือไม่ได้ยินสิ่งนั้นไม่ต้องรับรู้สภาวะรอบๆตัววางให้หมดดูแต่ใจของเจ้าของผู้เดียวรู้แต่ลมเข้าออกเท่านั้นจะทำอะไรก็อยู่ในศีลในธรรมระลึกไว้ตลอดเวลาเราต้องอัดไม่ให้เสียงเข้ามาในหูไม่ให้รูปเข้ามาทางตาไม่พูดเป็นสิ่งที่ต่ำหรือสูงไปให้พูดแต่สิ่งที่พอดีนี่คือสัจธรรมตัวจริงส่วนอุด คือเราต้องอดเราต้องอั้นปิดกั้นความเลวร้ายความชั่วความวุ่นวายทั้งหลายไม่เข้ามาทางตาหูปากของเราแล้วเราก็อุดเอาความดีเอาไว้ในตัวของเราไม่ให้มันไหลออกไปกายวาจาใจของเราจะบริสุทธิ์ในธรรมระลึกชอบตั้งใจชอบปฏิบัติชอบตาอย่าได้ไปดูในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมหูอย่าได้ฟังในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมปากก็อย่าได้พูดในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมอุดความดีทั้งหลายเอาไว้ให้เกิดความบริสุทธิ์ธรรมถ้าทุกคนพยายามตั้งอกตั้งใจปฏิบัติก็จะพบแต่ความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ อดอัดอุดบริสุทธิ์ในธรรมคือการปฏิบัติส่งเสริมคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้ซึ้งถึงธรรมของพระพุทธองค์ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นตัวธรรมที่จะพาให้เห็นธรรมอันแท้จริง อดอัดอุด บริสุทธิ์ในธรรม คือการปฏิบัติที่ระลึกชอบ ปฏิบัติชอบอยู่อย่างชอบ หลวงปู่คำคะนิ้ง ท่านสั่งสอนให้มีศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทำใจให้เป็นหนึ่งให้ได้ จึงจะเห็นดวงตาเห็นธรรม หลวงปู่ไม่กลัวผิดใจแก่คนทั้งหลาย และไม่กลัวผิดพระธรรมวินัย ในตอนที่2ค่ะ หลวงปู่คำคะนิ้งค่ะ จะเล่าถึงประสบการณ์ในการท่องดินแดนพญานาคริมฝั่งโขง และสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในภพภูมินรกเพื่อนำหลักธรรมขึ้นมาให้ลูกหลานได้ฟังกันค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไป บุญรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ